จะเก็บไปขัวกินเบิงสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลโอ้ยขึ้นก็มันห่างเด้ล่ะเนาะเบะต้องต่อยเอา
ต้มแล้วก็ขัวแม่นบอก อืม
โอ
แม่มันจะแม่นะ
้ เอฟ ซี นี่ค่ะหมากเกาลัดนะคะสุกแตกแดงจึงคืง
อันดอนๆกับรสเดียวกัน
นี่สุกแล้วแตกแล้วนี่เม็ดดำๆนะคะ เกาลัดต้นบากใหญ่พุ่นนะโอ้นี่เบิ่งไกลๆต่ำๆนี่ โอ้ยอันนี้เม็ดมันจนหลุดเหียเลยเบะ
อืม
เป็นพวงเลย
แต่ แกถึงไข่มันก็ แตก
เดี๋ยวเรามาเก็บกันนะคะ เอฟ ซี
เออ
นี่มันเป็นพวงเป็นพวงแบบนี้เลย หากระตามาใส่ นี่เลยนะคะ หมากเกาลัด โอ้ มันสุกแล้ว แดงเต็มต้น ก็เป็นหลายปีแล้วนะคะ
สอง
ว่าได้ยิบบ่ เดี๋ยว
ท่านไหนยิบอยู่
เดี๋ยวมาอื่นพละคอยไปก็
ท่านไหนยิบ
เราคายอันนั้นแล้วเราก็สิ
เอา
ฝากมา
เอาเก็บเอา
เดี๋ยว
มาดิโต๊ะสิ มันแตก
<laughs> อ้ำขึ้นเหนียว มันเหนียว
ไปจะเสือ
หา
อืม
เดี๋ยวหาถุงมาใส่ โอ้ มันมองนี้มันหลายหน่วยอยู่ หาถุงมาใส่ก่อน
ขนาดมันอยู่ถึง
คน ยาซอย
โอ้
ขึ้นเอามันก็ดูแลอยู่ปลายๆมันเอาบ่ถึง
ที่เหลือมัน โอ้มันอยู่มันก็ซอย
เขาจะเอาไปขัวเอา
เออ
เฮาใส่ทรายเห็นเขาขัวขายอยู่กรุงเทพเขาใส่ทรายนะเว้ย
แม่นบอก
เออใส่ทรายแล้วก็ขัวอยู่หั่นแหละ
โอ้คือมันก็ดีเนาะ
อืมเขาบ่ให้มันไหม้
โอ้มันดกเลยเหรอ ตาย
อัน
คือแล้วเราก็ไม่รู้
ใส่หาถุงก่อน
ถุงอยู่ระวัง อยู่วันทิ้ง โอ้ยเนี่ยมันจะทำฮักผมนะ อยู่พวกนี้หางหอย เอาผ้ามานั่นมันเด้อแม่มาแดด เออเออ อันน้ำอุ่นนะ โอ้มันก็จิมาใจเห็นหมู ไปมันไปเห็นหมู
ฮะ <laughs> ฉีกซ้ำ เดี๋ยวเราค่อยแกะเอาแต่เม็ดดำๆมันเนาะเพราะถ้าเอาหมดทั้งเปลือกมันจะเยอะนะมันจะใส่ถุงไม่หมดนะคะ โอ้ผลสุกแดงจึงคืง นี่ค่ะฝั่งนี้เยอะมากเลย เกาลัดพี่น้อง
ไป ไม่เคยใส่ยา ดูจอข้างกระเดวเออ ดูแล้วจอมัน
เพราะว่า นึกว่าเจ้ายิบ
ได้แต่นี้บ่ว่าอย่างนี้คือ คือมันสิไปบ่
เออไปอยู่
เฮ้อบุละ
ขอบคุณ ทำนี่ก็เอาไป รอบ
สาธุ แต่ว่าบ่แล้ว
บ่มีกับมือใหม่พุ่นล่ะ
อืม เขาไปสองวันเวอร์วันสามสิบ ฉันใช้ชื่อ
มันก็เป็น
เราต้องเคยเห็น พูดอยู่ถึงสอนเนี่ย เย็น ใจ คือข้างในเป็นไม่รู้ เออ เขาก็คือ
โอ้เหนียว เหนียว โอ้ยอันนี้สองเม็ดเด้เม็ดมันก็สุกมันก็บ่ทัน
อันใด
เม็ดมันบ่ทันได้แกงจ้ะสุก
เออ นั่นก็ ที่เอาแห้งตัวอ่อนมันก็เอา เอาลูกอยู่ที่กลม
ก็เอาแต่เม็ดมัน
เพิ่นเนี่ยแม่แล้วเพิ่นแม่นขนาดนั้น
อ่า
แม่คือตัวก็ออกมากิน
อันนี้นะ
เออจักหมากยังไงผลกัน เป็นดอกหลายด้วยเหรอ
เออ
ต่อกิ่ง คำว่าก็คือต้นก็ต่อมา
อืม
คำว่าเป็นเม็ดเม็ดต้นเสือก็เป็นง่าย
แล้ว
ข้าวโพด อืม ไม่ได้บอกว่า หนูก็ใส่ งางานไป เออน่ะเรื่องจะได้ค่า ฮะ เอาเอาเขียวก็มีคนเดียว
ไปผ้าเอาแล้วก็เตะ อย่าเป็นคนสอยนะคะ ภาษาก็เป็นคนแกะเม็ดใส่ถุงนะคะ
งานแล้วมันจูงแต่ไงที่ว่า
อืม
มันบ่สมบูรณ์ มากไม่กัน โอ้ยมัน จะมาเขียวนะ
จะไปซื้อใส่หมาเขียว
เพื่อน อยู่
นี่นะคะ แกะแล้วตัวนี้แกะเม็ดใส่ถุงแล้ว ยามนี่มันหาซื้อน้ำบ้านเฮาได้อยู่ดอก
มันบ่มี
บ่มีบ่
เดียวบางเดียวว่าจะโทรบอกเดียว มันจุ่มมัน
เฮือนเลาะนั่นเด้เลาะแต่เก่าเฮือนซุมพ่อใหญ่ไหวเนาะ
มันเป็นยังไงเดี๋ยวโทรเพื่อให้มันถึงครอบครัว
เรามาเลาะขายนะเฮือนพ่อใหญ่เตียงนี่
แกปุ๊บเข้าถึงแห้งหลาย
เออเดี๋ยวค่อยจังตอยเอาดอก
ปวดคอ
เดี๋ยวค่อยตอยเอา <laughs> ย่าบอกปวดคอแล้วพี่น้อง
เออเออเออ แงนหลาย
เมื่อยแล้วแงนหลายปวดคอว่าซั่น
เออวิ่ง อ้าวแจกหลายเลย
เดี๋ยวป้าสาจะสอยต่อนะคะ นี่นะคะ ได้หลายเม็ดแล้ว โอ้ยังแดงๆเนาะยังเยอะอยู่นะคะ เอาไปคั่ว เห็นเขาคั่วใส่ทรายนะคะ เอฟ ซี ต่ำๆนี่ ไอ้ที่แดงๆมันก็แตกเนาะ ที่เขียวๆก็ยังเยอะอยู่ โอ้ยังสูง นะ มันแรงนะ มันก็เลยไม่ค่อยดกเท่าไหร่ นี่ฝั่งนี้ก็เยอะนะคะ โอ้ยังเยอะอยู่ ฝั่งนี้ก็สุกเยอะเลย แดงจึงคืง เดี๋ยวเราจะมาสอยต่อนะ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเสือป้าสา ชาแนลนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ